สวัสดีครับทุกคนผมเอ็ดดี้จาก WiseMonster วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคการจัดการความเครียดในชีวิตประจำวันกันครับ เทคนิคแรกที่ผมอยากแนะนำคือการทำสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและลดความเครียดได้มากครับ เพียงแค่หาที่เงียบๆนั่งลงปิดตา แล้วหายใจเข้าออกลึกๆ ลองทำวันละ 5-10 นาที รับรองว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นแน่นอนครับ เทคนิคต่อไปคือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และยังเป็นวิธีที่ดีในการปลดปล่อยความเครียดด้วยนะครับ จะเป็นการวิ่ง การปั่นจักรยาน หรือการเล่นกีฬาต่างๆ ก็ได้ครับ เพียงแค่ทำให้ตัวเองได้เคลื่อนไหวบ้าง และเทคนิคสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำคือการจัดเวลาให้สมดุล การทำงานหนักเกินไปโดยไม่พักผ่อนสามารถทำให้เรารู้สึกเครียดได้ ดังนั้นเราควรแบ่งเวลาให้กับการพักผ่อน การทำงาน และการทำกิจกรรมที่เราชอบอย่างเหมาะสมครับ อย่าลืมนำเทคนิคทั้ง 3 นี้ไปใช้กันนะครับ ความเครียดเป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการได้ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขมากขึ้นครับ ขอบคุณที่รับชมช่อง WiseMonster พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ